เฮ้ยมือโดนน้ำแล้วว่ะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
มันอาสาพาไปลง
น้ำดูด
ตามรีสอร์ทสองข้างทางนะครับเขาก็จะมีเครื่องเล่นแบบนี้นะครับ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
น่าสนุกมากนะครับ
อยากเล่น อยากเล่น
โยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่เหนือเขื่อนแก่งกระจาน เอ๊ะไม่ใช่เหนือสิ ใต้เขื่อนแก่งกระจาน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นน้ำเพชรบุรีนะครับ ตอนวันนี้เราก็จะมาล่องแพกันครับ
แต่เราขับไปตรงนู้นมันเท่าไหร่เจ็ดโลป่ะ ทางน้ำมัน
ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
ลอยคอได้ตั้งแต่ตอนไหนอะ
ไหลแรง
เฮ้ย โอ้โห น่าลองนะ
ว้าว ข้างหน้าก็มีอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ เครื่องเล่นเยอะเชียว
เอ่อเอ่อตาต้าตาต้ารีสอร์ทนะฮะ ด้านขวาก็จะเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้คนมากมายเลยนะฮะ แล้วก็จะมีที่ที่หอหอห่วงยางนะฮะน่าเล่นมากเลยนะฮะ ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆถ้าสนใจก็มาพักผ่อนกันได้นะฮะ
หลายๆคนนะครับเขาก็ ใส่ชูชีพแล้วก็ลอยไปตามน้ำเลยนะครับ ก็ได้บรรยากาศเย็นดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็ว่าเดี๋ยวผมก็จะโดดบ้างเหมือนกันนะครับ เฮ้ยก้มเร็วก้มเร็วเฮ้ย
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่ชอบก็ไม่โดน
จริงๆไม่ก้มก็
เอาลืมไป
กี่โลแล้ว
ไม่ถึงโลเลย
สองโลแล้วนะ
อยากโดนแล้ว เร็วจังอ่ะ ชื่นใจ ใช่ไหม
น้องมารอพี่ที่ท่าน้ำก่อน
โอ้ยพี่ก็พูดไป เหมือนนะ
เหมือนแล้วเออใช่ นี่สวยอะแต่มุมมันสวยมากอะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ช่วยขอพายนะ
ลุงช่วยพายหน่อย
พายทางฝั่งนี้มันระวังไหลไปก่อน น้องพายเดียว อะไรนะ
มันต้องเอาออกไง คือตรงนี้เย็นเย็น
อุ้ย
โอ้โห ทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหม ฮะ
ใช่ใช่ปะ
ใช่ไหม
ระวังเรือนะจ๊ะ
ระวังระวัง ระวังเรือนะครับ
ระวังเรือนะคะ
พอรู้ใจ
น้ำเย็นไหมคะ
สบายครับ
น้ำเย็นไหมเย็นเย็น
ก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงละ
เย็นแล้วเนาะ
เย็นเย็นไม่เท่าเบียร์หรอกพี่
เย็น จริงเหรอ ไอ้ก่อนเรือกูก่อน เบียร์กูอยู่บนเรือ นั่งเรือมานะ เราไม่ได้ว่ายน้ำมา
จังหวะนี้สวยสวย
ดี
แหม
ดีดีไหมดีไหม
นั่งเรือสบายอยู่บ้านก็ได้มั้ง มาขิงกันอีก
น้ำเหรอเออรีสอร์ทอะไรใครจะไปอาบ รู้รู้อาบไหม ไอ้เหี้ยไม่ตึงว่ะ
พี่ว่าไม่มีใครโดนหรอก
ผมนี่ไง
เคยนอนแล้วไอ้กระโจมแบบเนี้ย เคยปัดลงมา
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มันตึงอ่ะ
มันเป็นไงคะพี่กระโจมแบบ มันมันลำบากลำบากรูดเข้ารูดออกอะไรอย่างเงี้ย แบบทำอะไรก็ต้องแบบไม่ค่อย แล้วอย่างนั้นนะคะ อันนี้น่าจะดีเพราะมันเป็นประตูนะ
ไม่พี่ต้องอ่านดีๆนะพาราดิเต้
อ๋อ แล้วทำไมอันนี้ไม่ค่อยมีคน แก่งกระจานไม่ค่อยมีคน เออไม่ค่อยมีคนเลยอะไรนะอาแสงสีเงินแสงสุข
เนาะ เออเอออันนี้น่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เธอถ่ายนี้ไว้หน่อยถ่ายชื่อไว้หน่อย
แก่งกระจานนอนโดมริมน้ำ มันน่ารักมากเลย
เอ้ยอันนี้น่ารักชอบแบบนี้
เป็นไผ่ไผ่ไม้ไม้เหรอพี่
นี่ป้าพี่ร้านนี้อะไรอ่ะ
โดมโดม
ข้างหน้าน่ะโดม
แก่งกระจานนอนโดมริมน้ำ ที่พักเยอะว่ะ
ตอนเด็กๆที่ยายยายเลี้ยงไงพี่ก็อยู่นครปฐมแล้วก็คนบ้านนอกเนาะเขาก็จะแบบมีมาปลูกปลูกอะไรนะปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อ่ามีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยแล้วก็พายลงพายเรือเด็กๆก็ไปเล่นน้ำ หอยบาตีอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ตลอดเลย ก็เลยพายเรือเป็น
<laughs> มองอะไร
ถ้าเราพายมันจะไปทางนี้